สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลิน โดยในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Vagabond นะครับหรือว่าถ้าชื่อไทยก็คือศิลปินเดี่ยวนั่นเอง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นเช่นไรงั้นก็ไปดูกันเลย ที่ผับแห่งหนึ่งบักชาลีของเราก็เข้าออกหน้าร้านนะครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นนักดนตรีเปิดหมวก เครื่องดนตรีที่เขาเล่นนั้นก็คือไวโอลินนั่นเอง และบักชาลีก็ไปเล่นไวโอลินหลังร้านนะครับ ซึ่งฝีมือการเล่นก็เพราะใช้ได้ทีเดียว แต่จู่ๆก็มีวงดนตรีเปิดหมวกอีกวงหนึ่งครับมาเล่นหน้าร้านก็มาสี่คนครับอ้ายมาสี่คนก็แง่ละครับมากันสี่คนอย่างนี้ ดีกรีการเล่นก็เลยดีกว่า ลูกค้าในผับนะครับก็เลยเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีที่วงดนตรีหน้าร้านเล่น แต่พอบักชาลีเล่นไวโอลินจบนะครับเขาก็มาขอตังค์จากคนในร้าน คนในร้านก็ให้ครับพอคิดว่าบักชาลีของเราเนี่ยเป็นสมาชิกวงดนตรีหน้าร้าน และสักพักหนึ่งครับสมาชิกวงดนตรีหน้าร้านเนี่ยก็มาขอเงินจากคนในร้านนะครับ ลูกค้าในร้านก็งงครับอ้าวจะมาเก็บตังค์ซ้ำซ้อนทำไม และลูกค้าก็บอกว่านะครับว่าเขาเนี่ยจ่ายตังค่าดนตรีให้บักชาลีไปแล้วอ้าวชิบหายมึงหลอยเงินกู หัวหน้าวงดนตรีก็เลยซัดชาลีไปทีนึงครับบักชาลีก็เอาคืน แต่ก็โดนลูกค้า แต่บักชาลีก็อาศัย skill หลบหลีก AGI level เก้าหลบหมัดของหัวหน้าวงดนตรีได้ทุกดอก แถมยังเคาน์เตอร์ด้วยการเอาขวดตีหัวไปทีหนึ่ง และบักชาลีก็หนีออกหลังร้าน แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาหน้าร้าน ออกหลังร้านอีกครั้ง แล้วก็วิชานินจาพรางตัวชะแวง โง่ชิบหายหากูไม่เจอ นั่นแหละครับเพราะ skill หลบหลีกของบักชาลี พวกวงดนตรีก็เลยจับชาลีไม่ได้ บักชาลีก็เลยหนีรอดเข้าไปในร้านนะครับ และก่อนกลับเขาก็ซดเหล้าสักกึบก่อนไป และฉากก็ตัดมาที่บ้านของไฮโซคนหนึ่งครับ ก็ครอบครัวนี้ก็ค่อนข้างจะร่ำรวย แต่คุณหญิงของบ้านนี้ครับ เธอกำลังโศกเศร้าเสียใจเพราะว่าลูกสาวเธอหายตัวไปนะครับ โดยเธอก็พลัดพรากจากลูกสาวมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ลูกของเธอยังเด็ก ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพลัดพรากกันยังไง อาจจะโดนลักพาตัวหรือยังไงดีแหละ ซึ่งในตอนนี้ลูกสาวของคุณหญิงนะครับก็โตเป็นสาวแล้ว แต่ว่าเธอเนี่ยถูกครอบครัวคนจรจัดใช้งานเยี่ยงทาสใช้ทั้งซักผ้าทำงานหนักต่างๆ ซึ่งเธอก็คือนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองครับ และต่อมาครับบักชาลีก็มาเจอเธอพอดี ก็เห็นเธอซักผ้าทำงานหนักนะครับ บักชาลีก็เลยบรรเลงเพลงเพื่อให้เธอนั้นผ่อนคลาย บัวลอยเจ้าเพื่อนยาแต่จู่ๆบักชาลีก็เล่นจังหวะเร็วครับ เธอก็เลยเล่นจังหวะซักผ้าแบบ high speed แต่แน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 วแต่แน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 วแต่แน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 วแม่ high speed เกินไปหน่อยกะละมังกระจายเลย ส่วนบักชาลีก็เล่นจนหงายท้องตกถังน้ำแต่เธอก็ชอบเพลงที่บักชาลีเล่นให้เธอฟังครับ บักชาลีก็เลยเปลี่ยนแนวเพลงเป็นเพลงรักหวานซึ้ง เล่นเอานางเอกเคลิ้มเลยครับ เคลิ้มจนนางเอกเนี่ยเกือบจะจูบกับบักชาลีอยู่แล้ว แต่ไอคนจรจัดที่คุมนางเอกอยู่นั้นก็เข้ามาขัดจังหวะครับ แต่ไอคนคุมก็ต่อยบักชาลีตกถังน้ำแล้วก็เฆี่ยนนางเอกต่อหน้าเลยแม่โหจริงๆไอคนพวกนี้ และคนคุมก็ลากนางเอกไปเฆี่ยนต่อที่ใต้ต้นไม้ บักชาลีเห็นก็ทนไม่ได้ครับ บักชาลีก็เลยสวมบทบาทพระเอก แอบเข้าไปช่วยนางเอก โดยการใช้ไม้กระบอง stealth takedown ใส่คนคุมทั้งหมด แม่อย่างกับ Assassin's Creed ถ้ามี Hidden Blade ใช่เลย และบักชาลีก็อุ้มนางเอกขึ้นไปบนรถบ้านครับ แต่ว่าคนคุมคนหนึ่งนั้นยังไม่สลบครับ พอเห็นนางเอกกับบักชาลีกำลังจะหนี เขาก็เลยจับบักชาลีเนี่ยกดน้ำแต่นางเอกก็มาช่วยโดยการเอาไม้ตีหัวซ้ำและบักชาลีก็รีบพานางเอกขึ้นรถบ้านแล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยครับ พวกคนจรจัดก็ไล่ตาม แต่ว่าก็ไล่ตามไม่ทัน ในที่สุดบักชาลีกับนางเอกนะครับ ก็ขับรถบ้านหนีออกมาจนได้ รุ่งเช้าวันต่อมานะครับ บักชาลีก็มานอนนอกรถบ้าน แล้วก็ให้นางเอกนอนในรถนะครับว้ายอะไรแทงดัก พอดีก็ได้ไปนอนทับต้นกระบองเพชรนะครับ กระบองเพชรก็เลยตำตูด อ่ะไหนๆก็ตื่นแล้วก็เลยปลุกนางเอกนะครับ แล้วก็พานางเอกเนี่ยล้างหน้าล้างตาแล้วก็ทำผมใหม่ให้นะครับ ก็สวยขึ้นนั่นแหละ ดีกว่าตอนมอมแมมเยอะ และบักชาลีก็บอกให้นางเอกนะครับไปตักน้ำส่วนตัวเองเนี่ยจะทำมื้อเช้าให้ แต่ระหว่างที่นางเอกกำลังจะไปตักน้ำก็ไปเจอกับจิตรกรรูปหล่อคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาก็ยังคิดไอเดียวาดรูปไม่ได้ พอเจอหน้านางเอกครับเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย เพราะว่าหน้านางเอกสวยนะครับ จิตรกรก็เลยขอร้องให้นางเอกเนี่ยมาเป็นแบบวาดรูปให้หน่อย พอนางเอกเห็นจิตรกรรูปหล่อนะครับ ขอร้องให้เป็นแบบวาดรูปเธอก็ตอบตกลงเลยครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอก็เริ่มจะชอบจิตรกรรูปหล่อคนนี้ซะแล้วด้วยนะเนี่ย พอวาดภาพเสร็จนะครับ จิตรกรก็เลยอาสาที่จะไปตักน้ำให้นางเอก และทั้งสองคนก็กลับมาหาชาลีครับ นางเอกก็เลยแนะนำจิตรกรให้บักชาลีรู้จัก และทั้งสามคนก็มากินมื้อเช้าด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนกินข้าวนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเลยครับว่าทั้งจิตรกรหนุ่มแล้วก็นางเอกเนี่ยก็เริ่มปิ๊งกันซะแล้ว ส่วนบักชาลีก็กินแห้วเลยครับ ตัวเองอุตส่าห์ไปช่วยนางเอกออกมา แต่ก็โดนจิตรกรคนนี้คาบไปกินซะแล้ว แต่บักชาลีเห็นก็ทนไม่ได้ครับ ก็เลยเดินออกมา และพอทั้งคู่กินข้าวกันเสร็จนะครับ จิตรกรหนุ่มก็เลยบอกลานางเอกกับบักชาลี และเขาก็บอกว่าเขาจะเอาภาพของนางเอกที่เป็นต้นแบบวาดเนี่ยไปทำการแสดงโชว์นะครับ ในเวลาต่อมานะครับ จิตรกรหนุ่มก็เอารูปของนางเอกเนี่ยไปทำการแสดงโชว์ ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ในวงการมากนะครับว่ารูปนี้สวยมาก ส่วนทางด้านนางเอกนะครับ ตอนนี้เธอก็เศร้ามากเพราะว่าจิตรกรหนุ่มนั้นไม่กลับมาหาเธอเลย บักชาลีก็พยายามปลอบใจเธอนะครับ โดยการวาดภาพบนรถบ้าน แต่ว่า skill วาดรูปของบักชาลีนี่มันก็ไม่ต่างจากเด็กอนุบาลวาดรูปเลย มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยยังไม่คลายความเศร้าเลยแม้แต่นิดเดียว ในเวลาต่อมานะครับ ก็มีเหล่าไฮโซมาชมภาพวาดของจิตรกรหนุ่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของนางเอกนั่นเองครับ พอแม่นางเอกมาเห็นภาพวาด ซึ่งคนในภาพก็คือนางเอกนั่นเองครับ เธอก็จำได้ทันทีว่านี่คือลูกของเธอแน่นอน เธอก็เกือบจะเป็นลมครับ พอดีก็มีคนมาช่วยพยุงให้เธอนั่งเก้าอี้ จนจิตรกรหนุ่มก็เลยมาถามนะครับว่าเธอเป็นอะไร แม่ของนางเอกก็เลยบอกนะครับว่า ผู้หญิงที่อยู่ในภาพน่ะเป็นลูกสาวของเธอเอง เมื่อรู้ดังนั้น แม่นางเอกกับจิตรกรหนุ่มก็เลยรีบบึ่งมาที่นางเอกเลยครับ และจิตรกรหนุ่มก็เลยบอกนางเอกนะครับว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของคุณ พอนางเอกมาเจอแม่ก็ดีใจใหญ่เลยครับ ทั้งสองคนก็เลยกอดกัน และพอดีบักชาลีก็กลับมาพอดีครับ บักชาลีก็งงใหญ่เลย เอ๊ะทำไมคนมาทำไมกันเยอะแยะ จิตรกรหนุ่มก็เลยบอกบักชาลีไปนะครับว่า ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือแม่ของนางเอก แม่นางเอกก็เลยขอบคุณชาลีครับที่ช่วยดูแลลูกสาว และเธอก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้บักชาลีไปครับ และนางเอกก็บอกลาชาลีนะครับเพราะว่าเธอเจอแม่แท้ๆของเธอแล้ว บักชาลีก็เลยดีใจกับเธอด้วยครับ และก็บอกให้นางเอกเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวเธอซะ อย่ามาลำบากกับเขาเลย แล้วแม่นางเอกกับจิตรกรหนุ่มก็เลยพานางเอกกลับบ้านครับ ส่วนบักชาลีก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียว เพราะจริงๆแล้วบักชาลีเนี่ยก็ชอบนางเอกนะครับ แต่เขาก็ไม่อยากให้นางเอกเนี่ยต้องมาทนทุกข์ความลำบากกับเขา ส่วนทางด้านนางเอกนะครับ หลังจากที่ขึ้นรถมาสักพักหนึ่ง เธอก็คิดถึงบักชาลีขึ้นมาครับ เพราะว่าเธอนึกขึ้นมาได้ว่าบักชาลีเนี่ยแหละเป็นคนช่วยชีวิตเธอจากกลุ่มคนจรจัด เธอก็เลยร้องเรียกให้คนขับรถแล้วก็แม่ของเธอนะครับ พาเธอกลับไปหาชาลี แล้วเธอก็กระโดดกอดชาลีเลยครับ แล้วเธอก็บอกให้ชาลีเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวเธอด้วย จบแล้วจ้ะ เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนศิลปินเดี่ยว ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะสั้นไปหน่อยนะครับ เนื้อหาเนี่ย เดิมทีมันก็เป็นตอนสั้นอยู่แล้ว มุกตลกก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมันมีความดราม่ามากกว่า แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ